สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ผมนายแพทย์ ธนกร ศิริชัย วันนี้ผมอยากจะมาเล่าเรื่องที่หลายคนอาจจะกำลังทำผิดพลาดอย่างร้ายแรงโดยไม่รู้ตัว นั่นก็คือเรื่องการดื่มน้ำตอนตื่นนอนตอนเช้าครับ คุณรู้ไหมครับว่าการเติมน้ำผึ้งหรือเกลือลงไปในน้ำที่ดื่มตอนเช้า อาจจะทำลายไตของคุณได้ โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำก่อนอื่นเลยครับ ผมอยากจะถามคุณลุงคุณป้าทุกคนที่กำลังฟังอยู่นี้ว่า สิ่งแรกที่คุณทำหลังจากตื่นนอนตอนเช้าคืออะไร บางคนอาจจะรีบไปชงกาแฟ บางคนก็คว้าโทรศัพท์ขึ้นมาดูก่อน หรือว่าคุณเป็นอย่างคนส่วนใหญ่ที่ดื่มน้ำอุ่นๆ สักแก้วก่อนที่ตาจะลืมตื่นสนิทด้วยซ้ำนี่เป็นนิสัยที่หลายคนทำกันมานานหลายปีแล้วใช่ไหมครับ แต่มีใครเคยโดนคนในบ้าน หรือคู่ครองตักเตือนบ้างไหมว่า เฮ้ย ยังไม่แปรงฟันเลยนะกำลังกลืนเชื้อโรคทั้งหมดเข้าไปในท้องเลยคำถามแบบนี้นี่แหละครับ เป็นเรื่องที่คนไทยเราถกเถียงกันบ่อยมาก ว่าควรจะแปรงฟันก่อนดื่มน้ำดีหรือไม่จริงไหมครับ คู่ของผมเองก็ชอบพูดถึงเรื่องนี้เป็นประจำเลยทีเดียว วันนี้ผมดีใจมากครับที่ได้มาแชร์ความรู้จากประสบการณ์การทำงานของผมมากกว่า 30 ปีในสาขาโรคไต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการดื่มน้ำและสุขภาพไตที่ผมได้ศึกษาและติดตามมาตลอด ผมได้พบเห็นผู้ป่วยมากมายที่มีปัญหาเกี่ยวกับไต เพราะนิสัยการดื่มน้ำที่ไม่ถูกต้อง วันนี้ผมจะมาชี้แจงให้ชัดเจนเกี่ยวกับการดื่มน้ำตอนเช้า และหวังว่าจะช่วยตัดปัญหาความสงสัยเหล่านี้ได้ครับ เพื่อให้ทุกคนมีพื้นฐานที่ถูกต้องในการดื่มน้ำเพื่อสุขภาพ งั้นเรามาไปตรงประเด็นกันเลยดีกว่าครับ น้ำแก้วแรกตอนเช้านี้ มันช่วยกระตุ้นร่างกายให้ฟื้นคืนชีพจริงหรือ หรือว่าจริงๆแล้วเรากำลังกลืนเชื้อโรคเข้าไปโดยไม่รู้ตัว ซึ่งอาจจะสร้างปัญหาสุขภาพในระยะยาวได้ ก่อนอื่นครับ ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าทำไมแพทย์ นักโภชนาการ และผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ หลายคนถึงแนะนำให้ดื่มน้ำทันทีที่ตื่นนอน นี่ไม่ใช่แค่เทรนด์สุขภาพแบบชั่วคราวที่เห็นตามโซเชียลมีเดียนะครับ แต่มันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับอย่างแน่นอน ไม่ใช่ความเชื่อโบราณที่ไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใด ประโยชน์แรกที่เห็นได้ชัดและได้ผลทันทีก็คือ การให้ความชุ่มชื้นแก่ร่างกาย ง่ายๆ และชัดเจน เราให้สิ่งที่ร่างกายต้องการมากที่สุด ผมรู้ว่าบางคนอาจจะคิดว่าผมแค่หลับอยู่นี่นาจะขาดน้ำได้ยังไง ผมไม่ได้วิ่งมาราธอนหรอกนะ แต่จริงๆแล้วนะครับ แม้ในขณะที่เราหลับร่างกายของเราเนี่ยยังคงทำงานอยู่ภายใน เราสูญเสียน้ำอยู่ตลอดเวลาจากการหายใจ จากการระเหยผ่านผิวหนัง จากกระบวนการเผาผลาญ และแน่นอนจากการไปห้องน้ำตอนกลางคืน การปัสสาวะนี่เป็นการสูญเสียน้ำที่สำคัญมากเลยทีเดียว การศึกษาทางวิทยาศาสตร์ประเมินว่าเราสูญเสียน้ำได้ประมาณ 250 มิลลิลิตรในตอนกลางคืน ซึ่งเท่ากับขวดน้ำเกือบ1ขวดเลยนะครับ ดังนั้นตอนตื่นนอน ร่างกายของเราอยู่ในภาวะขาดน้ำเล็กน้อยอยู่แล้ว การดื่มน้ำอุ่นๆแก้วหนึ่งตอนตื่นนอน ก็เหมือนกับการให้ฝนตกลงมาบนแผ่นดินที่แห้งผาก มันเป็นขั้นตอนพื้นฐานที่สุด แต่สำคัญอย่างยิ่งยวดในการเริ่มต้นวันใหม่ และวางรากฐานสำหรับทุกสิ่งที่จะตามมา ประโยชน์ที่ 2 ที่สำคัญมากก็คือ การป้องกันอาการท้องผูก ซึ่งเป็นปัญหาที่หลายคนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนในวัยของคุณลุงคุณป้าที่กำลังฟังอยู่นี้ หลังจากที่ร่างกายย่อยอาหารและเผาผลาญตลอดทั้งคืน ระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างอืดอาดไปบ้าง พูดให้สุภาพก็คือมันติดขัดนั่นแหละครับ น้ำแก้วหนึ่งตอนเช้านี้จะช่วยกระตุ้น ระบบย่อยอาหารอย่างนุ่มนวล ช่วยหล่อลื่นลำไส้ และกระตุ้นการเคลื่อนไหวตามธรรมชาติของลำไส้ใหญ่ มันเหมือนกับการบอกระบบย่อยอาหารของคุณว่า เตรียมตัวได้แล้วนะ เราจะเริ่มต้นวันใหม่แล้วสำหรับคนที่มีอาการท้องผูกเป็นประจำ การทำนิสัยนี้ทุกวันอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริงๆนะครับ หลายคนที่เริ่มทำตามนิสัยง่ายๆนี้ พบว่าตอนเช้าของเขาเป็นไปอย่างสม่ำเสมอ คาดการได้และสบายตัวมากขึ้น ประโยชน์ที่ 3 ครับ การดื่มน้ำตอนตื่นนอนช่วยล้างกระเพาะและลดกรดในกระเพาะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอนกลางคืนเวลาที่เราไม่ได้กินอาหาร กระเพาะของเราก็จะว่างเปล่าอยู่เป็นเวลานาน น่าเสียดายที่มันทำให้กรดในกระเพาะสะสมขึ้นมา การดื่มน้ำช่วยลดกรดนี้ลงได้ ซึ่งอาจจะสร้างปัญหาในระยะยาวถ้าปล่อยให้มันมากเกินไป การเริ่มต้นวันด้วยการดื่มน้ำจึงช่วยลดความเสี่ยงของอาการกรดไหลย้อนหรือความไม่สมดุลในกระเพาะได้ครับ และสุดท้ายก็มีประโยชน์ด้านความคิดความจำด้วยนะครับ การดื่มน้ำช่วยปลุกสมองให้ตื่นตัว คุณเคยสังเกตไหมครับว่า หลังจากดื่มน้ำแก้วแรกตอนเช้า ความคิดความจำดีขึ้นเล็กน้อย แต่รู้สึกได้ชัดเจน นี่ไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะครับ น้ำถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายอย่างรวดเร็วทำให้เลือดเจือจางลงเล็กน้อย และช่วยปรับปรุงการไหลเวียน เมื่อการไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ร่างกายของคุณก็จะส่งออกซิเจนไปยังสมองได้ดีขึ้นทำให้สมองคมชัดและทำงานได้ดี สมองที่ได้รับน้ำเพียงพอคือสมองที่มีความสุขและมีประสิทธิภาพครับ ตกลงครับ ตอนนี้เราได้เห็นประโยชน์ทั้งหมดของการดื่มน้ำตอนเช้าแล้ว มาคุยกันถึงเรื่องใหญ่ที่หลายคนกังวล นั่นก็คือเรื่องเชื้อโรคและแบคทีเรีย นี่เป็นความกังวลที่สมเหตุสมผลหรือไม่ เป็นเรื่องที่เราควรจะกังวลจริง ๆ หรือเปล่า มันเป็นความกังวลที่เข้าใจได้และมีเหตุผลมากครับ การวิจัยทางการแพทย์แสดงให้เห็นว่าปากของเรานั้นเป็นระบบนิเวศที่ซับซ้อนอย่างเหลือเชื่อ เต็มไปด้วยจุลินทรีย์ที่หลากหลาย มันเหมือนกับเมืองของแบคทีเรียที่มีกิจกรรมอยู่ตลอดเวลาเลยครับ มีการประเมินว่าปากของเราเนี่ยสามารถเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียกว่า 700 ชนิด และมีประชากรรวมได้ถึง 50,000 ล้านตัว ผมรู้ครับว่ามันฟังดูน่ากลัวมาก แค่คิดก็รู้สึกไม่สบายใจแล้ว แต่นี่คือสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นครับ แบคทีเรียส่วนใหญ่เหล่านี้อยู่ที่ไหน แบคทีเรียส่วนใหญ่ติดแน่นอยู่กับคราบพลักและหินปูนที่สะสมบนฟันของเรา ถ้าคุณเคยไปขูดหินปูนที่ทันตแพทย์ คุณก็จะรู้ว่ามันแข็งแรงและยากต่อการกำจัดแค่ไหน ต้องใช้เครื่องมือทันตกรรมพิเศษและใช้แรงเยอะมากกว่าจะกำจัดมันออกได้อย่างมีประสิทธิภาพ แรงที่ค่อนข้างอ่อนโยนจากน้ำที่เราดื่มนั้น ไม่เพียงพอที่จะขจัดแบคทีเรียเหล่านี้ออกไป ไม่ต้องพูดถึงการทำให้มันลงไปถึงระบบย่อยอาหารของคุณเลย แน่นอนว่ามีแบคทีเรียบางตัวที่แขวนลอยอยู่ในน้ำลาย แต่ถึงแม้คุณจะกลืนมันเข้าไปกับน้ำบ้าง กระเพาะของคุณก็มีระบบป้องกันที่ทรงพลังอยู่แล้ว กรดในกระเพาะมีความเป็นกรดสูงมาก ทำงานเหมือนห้องฆ่าเชื้อเลยทีเดียว แบคทีเรียส่วนใหญ่ที่ผ่านเข้ามาไม่สามารถอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่รุนแรงขนาดนี้ได้หรอกครับ นอกจากนี้ลำไส้ของเรายังมีชุมชนแบคทีเรียดีๆที่เจริญเติบโตอยู่ ระบบนิเวศที่มีชีวิตชีวา ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการรักษาสุขภาพ และความเป็นอยู่ที่ดีของเราโดยรวม ดังนั้นผมขอยืนยันอย่างมั่นใจเลยนะครับว่า คุณสามารถผ่อนคลายและปล่อยความกังวลเหล่านี้ไปได้ เมื่อคุณดื่มน้ำตอนเช้าด้วยท้องว่าง คุณกำลังดื่มน้ำเป็นหลัก ไม่ใช่กำลังดื่มเชื้อโรคที่เข้มข้นเข้าไป ความคิดที่ว่าการดื่มน้ำเท่ากับการกลืนคลื่นของแบคทีเรียเข้าไปนั้น เป็นแค่ความเข้าใจผิดที่ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับเลยครับ เอาละครับ ถ้าคุณชอบดื่มน้ำตอนตื่นนอน ลองพิมพ์เลข 1 ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้สิครับ บอกผมว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของชมรมนักดื่มน้ำตอนเช้าเหมือนผมด้วย ตอนนี้เราได้พูดถึงประโยชน์ ความเข้าใจผิด และหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการดื่มน้ำตอนตื่นนอนกันไปแล้ว มาไปที่ประเด็นที่สำคัญพอๆกันดีกว่าครับ การดื่มน้ำอย่างมีสุขภาพหมายความว่าอย่างไร ผมอยากจะเน้นย้ำว่าแม้ว่าการรักษาความชุ่มชื้นที่ดี และการดื่มน้ำอย่างมีสติจะให้ประโยชน์มากมาย แต่การดื่มน้ำอย่างไม่เหมาะสม หรือไม่มีสติอาจจะสร้างความเสียหายระยะยาวต่อไตได้นะครับ ผมขอเน้นคำว่าความเสียหาย เพราะความผิดพลาดบางอย่างที่พบบ่อยมากในวิธีการดื่มน้ำของเราอาจจะทำร้ายสุขภาพไตได้ นี่คือ 3 ความผิดพลาดที่พบบ่อยที่สุดครับ 1. รอจนกระหายน้ำแล้วค่อยดื่ม กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือบางคนดื่มน้ำเฉพาะเมื่อรู้สึกต้องการเท่านั้น หลายคนคิดว่ามันปกติหรือเพียงพอที่จะดื่มเฉพาะเมื่อรู้สึกกระหาย แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ในเวลาที่คุณรู้สึกกระหายอย่างชัดเจน ร่างกายของคุณอยู่ในภาวะขาดน้ำอยู่แล้ว แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติที่จะปล่อยให้ร่างกายทำตามจังหวะของมันเอง แต่สำหรับการทำกิจกรรมประจำวัน สิ่งสำคัญคือต้องรักษาให้ร่างกายพร้อมที่จะทำงานในเรื่องของการดื่มน้ำดีกว่าที่จะคาดการณ์ล่วงหน้าและหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดภาวะขาดน้ำตั้งแต่แรกครับ 2. แทนที่น้ำด้วยเครื่องดื่มอื่นๆ เช่น น้ำอัดลม เครื่องดื่มหวาน ชา แต่งกลิ่น เครื่องดื่มเหล่านี้มักจะเต็มไปด้วยน้ำตาล และสารเติมแต่งที่อาจจะทำให้เกิดการสูญเสียแคลเซียม แคลเซียมนี้จะถูกกรองโดยไต ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงของนิ่วในไต มันทำให้ไตทำงานหนักเกินไปที่ต้องกำจัดน้ำตาลและสารเติมแต่งที่เกินมาเหล่านี้ทั้งหมด และในระยะยาวอาจจะนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อน เช่นไตวายได้ครับ 3. ดื่มน้ำเร็วเกินไป ใช่ครับ การดื่มน้ำช่วยให้ร่างกายเย็นและชุ่มชื้น แต่นิสัยที่ไม่ดีคือการดื่มเร็วเกินไปในปริมาณมาก ควรจะดื่มช้าๆในอัตราที่สม่ำเสมอ ลองคิดว่าการดื่มน้ำตลอดทั้งวันทีละน้อยๆ จะดีกว่าการกลืนน้ำปริมาณมากในครั้งเดียว ร่างกายของคุณจะดูดซึมน้ำได้ดีกว่ามาก เมื่อคุณดื่มทีละน้อยอย่างค่อยเป็นค่อยไป ถึงตรงนี้ ผมคิดว่าบางคนอาจจะมีคำถามเกี่ยวกับความเชื่อที่แพร่หลาย และทางเลือกอื่นนอกจากน้ำเปล่า เช่นการเติมน้ำตาล เกลือ หรือน้ำผึ้ง แล้วตัวเลือกเหล่านี้ที่ผมกล่าวถึงเป็นอย่างไรบ้าง ประเด็นแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ น้ำเกลือโดยทั่วไปไม่แนะนำให้ดื่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนเช้าครับ ปัญหาก็คืออาหารแปรรูปส่วนใหญ่มีโซเดียมอยู่แล้วค่อนข้างสูง คนไทยเราชอบกินอาหารรสจัด อาหารที่มีน้ำปลา น้ำส้มสายชู ซีอิ๊ว เกลือ นี่เป็นความจริงที่เราต้องยอมรับครับ การเติมเกลือลงในน้ำตอนเช้า จะทำให้ได้รับโซเดียมมากเกินไป โซเดียมที่มากเกินไปนี้จะเพิ่มความดันโลหิต และเมื่อความดันโลหิตสูง ไตก็ต้องทำงานหนักขึ้น หลอดเลือดเล็กๆในไตเนี่ยจะถูกทำลาย ในระยะยาวอาจนำไปสู่โรคไตเรื้อรังได้ครับ ผมเคยมีผู้ป่วยหลายรายที่ชอบดื่มน้ำเกลือตอนเช้า เพราะเชื่อว่ามันช่วยล้างพิษ แต่จริงๆแล้วมันสร้างความเสียหายให้กับไตมากกว่าครับ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีความดันโลหิตสูงอยู่แล้ว การดื่มน้ำเกลือเป็นการเทน้ำมันรถไฟเลยทีเดียว ผมจึงขอแนะนำว่าถ้าคุณไม่ได้เหงื่อออกมาก หรือออกกำลังกายหนัก ไม่จำเป็นต้องเติมเกลือลงในน้ำเลยครับ น้ำเปล่าธรรมดาดีที่สุดแล้ว ต่อมาเป็นเรื่องของน้ำผึ้ง หลายคนถามผมว่า หมอครับ ผมดื่มน้ำผึ้งทุกเช้า ดีไหมครับ ผมต้องบอกตามตรงว่าน้ำผึ้งก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายสำหรับการดื่มตอนเช้าเพื่อบำรุงไตหรอกครับ แน่นอนว่ารสชาติมันอร่อย หวานและนุ่มลิ้น แต่มันไม่ได้ให้ความชุ่มชื้นที่ยั่งยืนที่ร่างกายของคุณต้องการ ที่สำคัญกว่านั้นคือน้ำผึ้งก็เป็นน้ำตาลอีกประเภทหนึ่ง แม้ว่ามันจะเป็นน้ำตาลธรรมชาติ แต่เมื่อคุณดื่มมันด้วยท้องว่างตอนเช้า ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณจะพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ร่างกายต้องปล่อยอินซูลินออกมาเยอะเพื่อจัดการกับน้ำตาลนี้ ในระยะยาวการทำแบบนี้บ่อยๆเนี่ยอาจเพิ่มความเสี่ยงของโรคเบาหวาน และเมื่อมีเบาหวานไตก็จะเสียหายตามมาครับ นอกจากนี้สำหรับผู้ที่มีกระเพาะอาหารอ่อนไหว น้ำผึ้งอาจทำให้เกิดอาการระคายเคืองในระบบทางเดินอาหารได้ และสำหรับเด็กทารกที่อายุต่ำกว่า1ขวบ น้ำผึ้งถือเป็นสิ่งต้องห้ามอย่างยิ่งครับ เพราะมันอาจมีสปอร์ของเชื้อโบทูลิซึม แม้จะหาได้ยาก แต่มันอันตรายมากสำหรับเด็กเล็กๆ และมีคนถามอีกว่า แล้วน้ำมะนาวล่ะครับ ผมดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆทุกเช้า หมอว่าดีไหม คำตอบของผมก็คือ ถ้าคุณชอบและไม่มีปัญหากับกระเพาะก็ดื่มได้ครับ แต่อย่าคิดว่ามันมีคุณสมบัติวิเศษอะไร มะนาวให้วิตามินซีและช่วยเรื่องรสชาติ แต่มันไม่ได้ช่วยล้างพิษหรือบำรุงไต อย่างที่หลายคนเชื่อหรอกครับ น้ำเปล่ายังดีที่สุดสำหรับน้ำโซดาไบคาร์บอเนตผสมมะนาวหรือน้ำส้มสายชูแอปเปิลซึ่งเป็นเทรนด์ที่ฮิตมากในช่วงหลังนี้ ผมต้องเตือนว่าระวังให้ดีนะครับ การดื่มโซดาบ่อยๆ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาไต อาจจะทำให้เกิดภาวะอัลคาไลน์ในเลือดมากเกินไป ซึ่งอันตรายได้ อีกทั้งถ้าคุณมีความดันโลหิตสูง โซดาก็มีโซเดียมสูงเช่นกัน จึงไม่เหมาะครับ สิ่งสำคัญคือคุณต้องพิจารณาทางเลือกทั้งหมดอย่างรอบคอบ เมื่อคุณคิดถึงสุขภาพของตัวเอง ทุกอย่างเริ่มต้นจากการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวัน คิดว่ามันเป็นการลงทุนอย่างต่อเนื่องในสุขภาพ และความเป็นอยู่ที่ดีของคุณในระยะยาว นิสัยเล็กๆ น้อยๆ ที่สม่ำเสมอเหล่านี้แหละครับ ที่สร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลเมื่อเวลาผ่านไป ผมอยากจะตอบคำถามที่หลายคนสงสัยด้วยนะครับว่าควรดื่มน้ำก่อนหรือหลังแปรงฟันดีคำตอบของผมคือดื่มก่อนแปรงฟันได้เลยครับ ไม่ต้องกังวล เหตุผลก็ตามที่ผมอธิบายไปแล้วว่าแบคทีเรียในปากส่วนใหญ่เนี่ยติดแน่นอยู่กับฟัน น้ำที่คุณดื่มไม่ได้ชะล้างมันลงไป และแม้จะมีบ้างก็จะถูกทำลายโดยกรดในกระเพาะอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ต้องรีบไปแปรงฟันก่อนดื่มน้ำหรอกครับ แล้วดื่มเท่าไหร่ดี ผมแนะนำว่าตอนเช้าให้ดื่มประมาณ 200 ถึง 300 มิลลิลิตร หรือประมาณ 1 ถึง 1.5 แก้วน้ำ อย่าดื่มมากเกินไปจนถึง 1 ลิตรในครั้งเดียว เพราะมันจะทำให้กระเพาะพองและไตต้องทำงานหนักเกินไปทันทีทันใด ดื่มทีละน้อยตลอดทั้งวันจะดีกว่าครับสำหรับอุณหภูมิของน้ำแนะนำให้ดื่มน้ำอุ่นๆ อุณหภูมิประมาณ 36 ถึง 40 องศาเซลเซียส หรือพอร้อนนิดๆสบายคอไม่ร้อนจนลวกปาก น้ำอุ่นจะช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารได้ดีกว่าน้ำเย็นครับ น้ำเย็นจัดจะทำให้ร่างกายต้องใช้พลังงานมาอุ่นน้ำก่อน ชะลอการดูดซึมไปบ้าง งั้นเรามาสรุปประเด็นสำคัญที่พูดกันวันนี้กันดีกว่าครับ เริ่มต้นวันของคุณด้วยน้ำอุ่นเปล่าๆสัก 1 ถึง 1 5 แก้ว เพื่อการให้ความชุ่มชื้นที่ดีที่สุด และประโยชน์มากมายต่อสุขภาพ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มหวานและเกลือเกินไป ดื่มน้ำอย่างมีสติตลอดทั้งวัน แทนที่จะดื่มมากๆในครั้งเดียว และที่สำคัญที่สุดคือฟังร่างกายของคุณและใส่ใจกับสัญญาณของการต้องการน้ำ ถ้าคำแนะนำเหล่านี้ดูน่าสนใจหรือมีประโยชน์ สำหรับคุณผมขอแนะนำให้คุณลองสำรวจแนวทางอื่นๆ เพื่อใช้ชีวิตที่ยาวนานและมีความสุข สิ่งสำคัญคือการตัดสินใจอย่างมีข้อมูล และวางความเป็นอยู่ที่ดีของคุณไว้ในใจ ทุกครั้งที่ตัดสินใจทุกการเลือกเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณทำเนี่ยคือ การลงทุนในสุขภาพในอนาคตของคุณ มันจึงสำคัญมากที่จะต้องทำมันด้วยความตั้งใจครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่สละเวลามาดูวิดีโอนี้ การแชร์การสนทนานี้กับคนรอบข้างของคุณ เป็นวิธีที่ดีในการแสดงว่าคุณใส่ใจพวกเขา และกระตุ้นให้พวกเขาดูแลตัวเองเช่นกัน ผมนายแพทย์ธนกร ศิริชัย ขอขอบคุณที่รับฟังครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ